ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาฉบับเลขธูปของอาจารย์ไอติม วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนาฉบับเลขธูปงวดนี้ ศูนย์ หนึ่ง สี่
ถ้าชอบอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์ไอติม เรือนนาคา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ